สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผม ช่องเดวิลโดเรมอนนะกับผมกันเหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาสอน เขาเรียกว่าอะไรนะ command teleport ทั้งหมดในเกม Minecraft นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำนะ command แรกนะ อันนี้เป็นเวอร์ชันในมือถือนะ กดที่ตรงนี้นะรูปทับ กด teleport กดวูแล้วก็กดที่ชื่อเพื่อนนะ แล้วก็วาร์ปไปหาเพื่อนเลย อันนี้คือ command วาร์ปไปหาเพื่อนนะ อีกอย่างนะคือ command ดึงเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้เรากดที่ teleport เหมือนเดิม กดวูนะ เขียนชื่อเพื่อนแล้วก็กด where นะ เขียนชื่อใส่ชื่อเราเข้าไป แล้วเราก็จะลากเพื่อนมานะ และ command นี้เป็น command ที่ผมอยากทำที่สุดเลย คือการลากเพื่อนทั้งห้องเข้ามา กด teleport ครับผม อันนี้ไม่พิมพ์เลยนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันในมือถือเนาะ ในของทำนะครับแค่เขียนทับทีวี เขียนไปเลย @a @s นี่คือการลากเพื่อนทั้งหมดในเกมในเซิร์ฟนะครับมา นี่ฮะมันก็จะมีแต่เพื่อนนะฮะมาหาเรา และอันนี้แหละผมอยากทำสุด ผมขอให้นอนไอไลยูคัจจีไอไลยูคัจจีของเราออกไปก่อนนะครับ เอาละเนี่ยต่อไปนะเป็น command ของสัตว์และคนนะครับ เป็น command ของสัตว์นะ แต่ไม่ใช่แค่สัตว์อย่างเดียวครับ ความจริงนะครับ มันใช้กับคนได้ด้วยนะเป็น command แบบทุกสิ่งทุกอย่างครับที่อยู่ใกล้ตัวคุณครับผม เป็นไงล่ะ แป๊บนึงครับผมขอเสกสัตว์ก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการ add สัตว์ add monster มาที่เรียบร้อยฮะ ต่อไปครับผมจะทำกับดักให้ monster พวกนี้นะครับ ตายนะแบบสะใจนะสำหรับคุณผู้ชมที่แบบโดนพวก creeper นะฮะระเบิดบ้านแตกมาเลยนะฮะ คุณต้องทำแบบนี้ครับผม กดไปแล้วก็วาง magma block นะ ทีนี้เราลงเข้าไปฮะ แล้วก็ไปเขียนเลยนะครับ ทับ เขียนทับ TP นะ พิมพ์ว่า @e @s นะครับผม แล้วก็กดไป และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับผม <laughs> สะใจแน่ๆคุณผู้ชม แล้วเราก็รอให้พวกนี้ตายอย่างสะใจ <laughs> เรียบร้อย เฮ้ย ผมอยากได้ creeper อ่ะ อุ๊ย น้องเอนเดอร์ ผมจำได้ว่าคุณฆ่าผมหลายรอบนะครับ มา อีกรอบมา โอ้โห ดู command แบบ epic เลยโคตรเยอะเลย @e s s ไป ตูมของเต็มตัวผมหมดแล้วเนี่ย คุณทุกคน คุณผู้ชมดูตรงนี้ดิ เยอะมาก โอเค ตอนนี้คือผมแค้นนะครับ ผมแค้น creeper มากครับเพราะว่าผมตอนนั้นผมเล่นโหมดเอาชีวิตรอดกับคุณชาไม่และคุณเมลนะ และมันมาระเบิดบ้านผมจนผมต้องสร้างบ้านใหม่ ซึ่งบ้านมันดันใหญ่โตมีตั้งสามชั้นมันมาระเบิดแตกหมดเลย ผมก็เลยแค้นมันผมก็อยากจะจัดการมัน โดยที่นั้นนะครับ ผมจะไม่ใช้ magma block ผมจะให้มันกลัวจนตาย ในการที่เราจะไม่ใช้ magma block นะครับ เราจะใส่เหมียวน้อยตัวเล็กของเรา แมวป่านะครับ ตัวเล็กของเรา มาจัดการพวก creeper เยอะๆเลย นี่แล้วเราก็ใส่ creeper ลงไปจำไว้นะว่าเกอะเคยระเบิดบ้านฉันจนไม่เหลือซาก ทีนี้เกต้องไม่เหลือซากเหมือนบ้านฉันบ้างเข้าใจไหม แค้นนะครับ ความแค้นจากครั้งที่แล้ว TP S E S ไปเดี๋ยวพวกที่เหลือมาจากไหนวะเนี่ยแมงมุมด้วย ถ้ามันมาอยู่กันเยอะๆนะครับ แล้วไหนๆก็จะล้างแค้นละให้มันอยู่กับแมวละให้มันอยู่กับแมวไปละอ่ะนั่นได้เวลาตาย What? เสียงนี่กรอบเชียวนะสเกล ไม่เหลือซาก แล้วนี่ครับก็คือ command warp command teleport ทั้งหมดในเกม Minecraft ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ก่อนจะบ๊ายบาย ขอเอาคืน creeper อีกสักนิดละกันใจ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 ก่อนคลิปจะจบครับขอแกล้ง creeper อีกสักนิดหนึ่ง @E @S เสียงเยอะเลย โอเคครับ ขอตัวลาจริงๆนะครับ บ๊ายบาย